ซิลิโคนกันกลิ่นกันแมลงแก้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็น ซิลิโคนกันกลิ่นกันแมลงในท่อระบายน้ำไม่ต้องรื้อถอนเพียงแค่จับใส่ท่อระบายน้ำหมดกังวลแมลงรบกวน แบบไม่มีฝาตะแกรงซ่อนกลิ่นได้ดี ปากหนาปลายบางกันแมลงตะขาบแมลงสาบแมลงหวี่ขนในท่อน้ำทิ้ง ก่อนใส่ซิลิโคนกันกลิ่นครั้งแรกให้ล้างขอบปากท่อด้านในให้สะอาด น้ำจะไหลช้าลงเป็นปกติทุกรุ่นตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปเมื่อรูเล็กลงหรือโดนต้านไว้ น้ำจะไหลช้าลงแต่จะไม่ขังถ้าขังแสดงว่าใส่ผิดรูปให้ขยับให้เข้าที่หรือมีสิ่งสกปรกอุดตันให้ถอดมาล้าง ปลายซิลิโคนสามารถตัดให้สั้นลงได้เพื่อระบายน้ำได้เร็วขึ้น น้ำจะไหลช้าเร็วส่วนหนึ่งอยู่ที่ผู้ใช้ในการทำความสะอาดสิ่งอุดตันด้วย 1 ชุดมี 3 ชิ้น ซึ่งประกอบด้วย 1. แหวน 2. ฝาตะแกรง 3. ซิลิโคน รุ่น A ปากซิลิโคนขนาด 50 มิลลิเมตรใช้กับรูท่อ 42-45 มิลลิเมตร รุ่น B ปากซิลิโคนขนาด 50 มิลลิเมตรใช้กับรูท่อ 42-45 มิลลิเมตร รุ่น C ปากซิลิโคนขนาด 45 มิลลิเมตรใช้กับรูท่อ 37-40 มิลลิเมตร รุ่น D ปากซิลิโคนขนาด 38 มิลลิเมตรใช้กับรูท่อ 30-33 มิลลิเมตร ซิลิโคนกันกลิ่นกันแมลงในท่อระบายน้ำไม่ต้องพันเทปแต่ถ้าอยากให้กระชับก็พันได้ ตัดซิลิโคนให้สั้นลงเพื่อการระบายน้ำที่เร็วขึ้นก็ได้ หมดปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องแมลงรบกวน เมื่อเราใช้ซิลิโคนกันกลิ่นในท่อระบายน้ำซึ่งสามารถหาซื้อมาติดตั้งเองได้ในราคาไม่แพง และไม่ยุ่งยากซึ่งมีขายในหลายเว็บไซต์ มีหลากหลายราคาให้เลือกซื้อซึ่งมีราคาถูกมาก